ว่ากันอ่ะแต่คิดว่าไม่นะอ่ะมา
ได้ครับ
ต่อมาข้อที่สิบเอ็ดครับหลักการทำเอ่อพิงค์จะสังเกตเห็นก่อนแล้วว่าข้อที่สิบเอ็ดอ่ะโอ้โหพี่เป็นโจทย์ที่อะไรโจทย์ที่ถ่วงเวลาครับเพราะแม่งซ้อนกันเยอะมากแล้วหนูทำไงหนูนั่งทำไปเรื่อยๆเลยนั่งทำไปเรื่อยๆเลยวนไปเรื่อยๆเลยลูกแต่โชคดีว่าไอตัวฟังก์ชันแยกช่วงตรงเนี้ยมันไม่มีฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชันอีกทีนึงไม่งั้นทำวนลูปเลยมันจะเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายๆเลยแกะความหมายให้เป็นแต่ปัญหาของเราคืออะไรเด็กบางคนแม่งเศษส่วนดูไม่ออกว่าใครมากกว่าน้อยกว่างั้นพี่แปลงเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกันอ่ะหารแบบโง่ๆเลยนะแบบธรรมดาเลยนะลูกตรงนี้ได้เป็นอะไรนะ ศูนย์จุดสามสาม ป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นมันติดลบอยู่แต่เรามี absolute อยู่คือค่าสมบูรณ์ซึ่งค่าสมบูรณ์ในที่นี้เอาแต่ค่าที่เป็นบวกเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิวได้ ศูนย์จุดสามสาม ตรงกับเงื่อนไขไหนตอนแรกเงื่อนไขไหนตอนแรก
เงื่อนไขบน
บนเหรอโอเคครับอ่ะตรงช่วงนี้นะงั้นพี่ตอบบนก่อนโอเคครับสิ่งที่พี่จิวได้ออกมา f f สอง f เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขบนแปลงไปเลยนะหนึ่งส่วนด้วยเลยนะเขาเอา x มาแทนเลยก็คืออะไรนะลบหนึ่งส่วนสามทันปะไม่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 เป็นบวกนะไอ้ที่เครื่องหมายเอ่อที่เป็นบวกอ่ะเขาไว้เช็คแค่เงื่อนไขด้านหลังนะว่ามันตรงกับไหนแต่เวลาแทนค่าจริงเราแทนตรงๆไปเลยนะครับอ่ะเศษส่วนซ้อนถีบเลย
ค่ะ สาม
ณตรงนี้พี่จิวได้เป็น
นี่ลบสาม
ลบหนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นพี่ได้เป็นลบสามครับอ่าตรงนี้พี่เขียนช้าๆก่อนลบสามนะครับต่อไปไปต่อนะครับอ่าถัดมาสิ่งที่พี่จิวต่อมาพอลบสามเสร็จปุ๊บเอาไปใส่ในแอปใส่ในแอปปุ๊บถอดมาได้เป็นเงื่อนไข
ล่าง
ล่างเนาะโอเคเพราะว่าตอนนี้เป็นบวกแล้วหลังจากนั้นพี่ได้ว่าอะไร f เปิดวงเล็บของเลยนะหนึ่งส่วนสองบวกด้วยเลยนะหนึ่งส่วนลบสามป่ะ
อืม
อ่ะฮะสิ่งที่พี่จิวได้ส่วนเท่ากันยังยังป่ะบวกเจอลบกลายเป็นลบเนาะเดี๋ยวเราคูณสามบนสามล่างกับสองบนสองล่างเนาะก็เลยได้เป็นสามส่วนหกลบสองส่วนหกป่ะเพราะฉะนั้นพี่จิวได้เป็น f เท่ากับอะไรนะ
หนึ่งส่วนหก
หนึ่งส่วนหก ซึ่งหนึ่งส่วนหกอ่ะถ้าเรารู้ว่าส่วนอ่ะมันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆตัวส่วนด้านล่างนะเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ามันจะได้น้อยลงเรื่อยๆถ้าใครจะไปหาเลขมาก่อนก็ได้มันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง มั้งประมาณเนี้ยอ่ะซึ่งมันน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้น้องๆสังเกตดูจากตรงนี้ก็ได้นะใครบางคนที่ขี้เกียจหาเลขนะเรารู้หนึ่งส่วนสองคือ ศูนย์จุดห้า หนึ่งส่วนสามคือ ศูนย์จุดสามสาม หนูจะสังเกตดิข้างบนตัวเศษเหมือนกันนี่ก็หนึ่งเหมือนกันหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมน้องๆดูที่ตัวส่วนถ้าส่วนยิ่งเพิ่มขึ้นค่าจะยิ่งลดลงแสดงว่าอันเนี้ยเงื่อนไขบนปะอ่ะ
ใช่
งั้นพี่ก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งส่วนหกครับก็เลยคิดเลขต่อได้ตอบหกครับข้อนี้ตอบข้อสองไม่มีอะไรเลยธรรมดามากๆนะครับโอเค